อาร์มชาตรีโก้พันท้ายไฟเตอร์
ขอเสียงกันทั้งคู่เลยครับ ครับวันนี้เราอยู่กับ Mr. Fight ออนทัวร์ by ซัมซาร่านะครับ อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ขอบคุณสถานที่นะครับตลาดค่ายเฉลยศึกและร้านโคโค่ริเวอร์แควร์นะครับ ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
อามชาตรีครับ
ขออีกทีครับ
อามชาตรีครับ
อาร์มชาตรีมาจากไหนนะครับ
มาจากท่าเรือครับ
มาจากท่าเรือเดกานะครับ ขอเสียงท่าเรือหน่อย ขวามือครับ โจครับ คุณโจมาจากไหนครับ พันท้ายไฟเตอร์ครับผม พันท้ายขอเสียงหน่อย
ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับผม ไม่อนุญาตให้ใครพกปากกาเข้ามานะครับ
เราจะชกกันในกติกาสากล3 นาทีนะครับเข้ามุมครับเข้ามุม
90 กิโล ใส่กันให้เต็มที่เลยพี่อยากแจกนาฬิกาแล้วแต่แจกเสื้อไปหลายตัวแล้วเนี่ยอยากแจกนาฬิกากับขอเปลี่ยน
สู้พร้อมพร้อมชก
โอ้ยร่วงเหมือนกันนะผมว่าไฟเนี้ย โอ้ ไปครับโอ้ ไฟดับไปดวงนะครับผม
เอ๊ะ เอา กาวดีครับ
เอา โอ้
พร้อมนะครับพร้อมนะครับชก
ชก
ดีพายครับ
เอาเสื้อแดงมีเชิงนะผมมุมดำก็พอได้เหมือนกัน โอ้ย หนักๆอย่างเงี้ยดวลมีร่วงนะไม่มีออมกันนะผมขอหนักๆ
แรกครับ
มองไม่เห็น
พร้อมนะครับพร้อมนะครับหายใจครับ ชก
นี่ครับคู่นี้อายุรวมกัน
แยกครับแยกครับแยกครับแยก นิดนึงนิดนึงนิดนึงพร้อมนะครับเอายก
โอ้ เลือดเลยคุณโจ้โอ้ เน้นเน้นเน้น ลุงโจ้จะไหวไหมงานนี้30 ปี แรงหน่อยแรงหน่อย โจ้แม่นพี่ ได้แดงต่อยเป็นแล้วเนี่ย ได้อยู่
10
9 8 7 6 5 4 3 2 รู้ไหมทำไมผมไม่อยากพลาดนะ ผมกลัวจังหวะน้องแล้วผมแบบ ดูคนชราต่อยกัน
เอามาถ่ายรูปกัน ช่างภาพช่างภาพช่างภาพ ไฟดับไฟดับ คนละข้างเลยคนละข้างเลย
รับรางวัลได้หนึ่ง
โอเคครับมองกล้องทางนี้นะ
มองกล้องครับมองกล้องครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ